Eye Level การศึกษาสมัยใหม่ ล้ำยุคที่มีเด็กเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง ยกระดับการเรียนรู้ ไขสู่ศักยภาพไม่สิ้นสุด
I am the key.
หลักสูตรที่ผ่านการวิจัยมาเป็นอย่างดี พัฒนามาจากความเข้าใจของเด็ก พร้อมบทเรียนทีละขั้น Level by Level สนุก ง่าย จูงใจเด็ก มีอุปกรณ์ประกอบการเรียนการสอน ค้นคว้าจากสถาบันชั้นนำจากสหรัฐอเมริกา วิธีการเรียนการสอน สร้างคุณค่า สร้างนิสัย สามารถเลือกเวลามาเรียนได้ตามความสะดวกของเด็ก ฝึกสร้างนิสัยให้เด็กรักการเรียนรู้ Self-Direct Learning เด็กสามารถวางเป้าหมายการเรียนด้วยตนเอง เด็กจะเกิดความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในทุกวิชาระดับ Mastery การจูงใจนักเรียนทำให้นักเรียนรักการเรียน เด็กจะเรียนสนุกคล้ายคลึงกับการเล่นเกม จะผ่านด่านไปทีละขั้นด้วยความเข้าใจ มีการจูงใจโดยวิธีการให้รางวัล ความสำเร็จในทุกๆขั้นตอน ปลูกฝังให้เด็กท้าทายตนเองให้ประสบความสำเร็จ มีการทดสอบความสามารถระดับสากล เช่น Math Olympiad หรือ Literature Award ผู้ปกครองรับรู้ความก้าวหน้าของเด็กตลอดเวลา มีการรายงานผลการเรียนให้ผู้ปกครองผ่าน Progress Report รายงานสั้นๆ ที่เรียกว่า Two Minute Feedback ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็ก เป้าหมายของการเรียนรู้ เป้าหมายระยะยาวแห่งชีวิต สร้างให้เด็กเป็นผู้รักการเรียนตลอดชีวิต Lifelong Learner สร้างให้เด็กเป็นนักคิด Critical Thinker สร้างให้เด็กเป็นนักแก้ปัญหา Problem Solver หลักสูตรที่พิสูจน์ได้ว่าดีเด่นจริงๆ จากผู้เรียนกว่า สอง ล้านคนทั่วโลก หลักสูตรคณิตศาสตร์ Basic Thinking Math คณิตศาสตร์พื้นฐาน Critical Thinking Math โจทย์และการวิเคราะห์ Play Math คณิตศาสตร์ระดับอนุบาล หลักสูตรภาษาอังกฤษ English Curriculum และ English Spark และหลักสูตรภาษาเกาหลี Eye Level คือการตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะสร้างให้บุตรหลานของท่านสู่ความสำเร็จในอนาคต สนใจติดต่อ ศูนย์สอง เก้าสามสี่ เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง ถึงสอง